สวัสดีครับ จากช่องจักรพันธ์ก่อทองนะครับ ก็ฝั่งนี้ เกือบเสร็จแล้วนะ นี่ก็ไล่ ตะล่อมจากไกลมาแล้ว เนี่ยแผ่นเหล็กมันเบาครับ พอลากไปครับแผ่นเหล็กมันจะลอย พอมันลอยปั๊บเครนก็ไม่มาแล้วทีนี้ ก็ต้อง ค่อยๆตะล่อมทีละนิดทีละนิดเนาะ มันลำบากอย่างเงี้ย มันเหนื่อย ต้องค่อยๆทีละนิดทีละนิด เขาไม่ให้แมคโครอีกคันลงไปช่วยนะครับ เขากลัวพื้นมันพัง นั่นแหละปัญหาของเขา แต่เราอยากลงไปช่วยมาก แต่เขาไม่ให้ลงไป ถ้าสองคันมันจะไว มันจะเบาช่วยกันแป๊บเดียวครับ ถ้าลองมาใกล้ๆก่อน ก็ครั้งแรกนะครับที่มาตักตะกอนในบ่ออย่างนี้ ไม่เคยมาตักสักทีเพิ่งครั้งแรกก็ ทุลักทุเลหน่อยนะ ถ้าใครมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ก็คอมเมนต์ มาบอกกันหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับตะล่อมตะล่อมมา แฮ่ กว่าจะมาได้นะโหเดินจน กวาดทีละนิดทีละนิดนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกที ก็เนียนเก็บครับเนียนเก็บเลย ถึงลูกหลังแล้วนะ ครับมา มุมนั้นน่ะไกล ประมาณ100 เมตร100 กว่าเมตรน่ะไปนู่น ไม่มีปลาไหลอ่ะ เสียงขูดก็ลูกรังครับคุกคักคุกคักอยู่ ขูดจากป่ามาแล้ว คือถ้ามันหนักนะ ถ้ามันหนักครับแค่วางปั๊บแล้วก็ดึงออกมาก็จบเลย อันนี้ วางปั๊บ ลอยครับแผ่นเหล็กลอย ลำบากลำบนจริงๆอุปกรณ์ไม่พร้อม แต่จะเอางาน เหนื่อยใจจริงๆ โอเคครับ ขอ จบ คลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมมา ถ่ายลงให้ดูอีกทีครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ